บทความเสียดายคนตายไม่ได้อ่านตอนเกิดเป็นเดรัจฉานได้อย่างไร ขออนุโมทนาสาธุกับคุณดังตฤณ พุทธพจน์ เดรัจฉานภูมิเปรียบเหมือนหลุมที่ลึกยิ่งกว่าช่วงตัวมนุษย์และเต็มไปด้วยอุจจาระ หลุมนี้ย่อมไม่นำความสุขมาสู่ผู้กำลังร้อนเหนื่อยและหิวกระหายอยู่ก่อน ถ้ายังเดินหลงมาตามทางที่จะพัดตกลงไปในหลุมอุจจาระนี้อีก ในที่สุดเขาย่อมพบกับความเน่าเหม็นเป็นทุกข์อย่างฉกรรจ์ อีกทั้งยังต้องทุรนทุรายหิวกระหายไม่เลิกด้วย เหล่าสัตว์เดรัจฉานแบ่งเป็นจำพวกต่างๆคือ หนึ่ง พวกที่กินหญ้าเป็นอาหารเช่น ม้าโค ลาแพะ และอื่นๆที่กินหญ้าเหมือนกัน สอง พวกที่กินคูดเป็นอาหารเช่นไก่ สุกรสุนัขบ้านสุนัขป่าและอื่นๆที่กินคูดเหมือนกัน เมื่อได้กลิ่นคูดแต่ไกล ก็รีบวิ่งกระหืดกระหอบ ไปด้วยหวังว่า จักกินเสียเดี๋ยวนั้นเปรียบเหมือนพวกพราหมณ์เดินไปตามกลิ่นเครื่องบูชาด้วยความตั้งใจว่า จะกินให้ได้เลยจะกินให้ได้เลย สาม พวกที่เกิดแก่และตายในที่มืดเช่นตั๊กแตนมอดไส้เดือนและอื่นๆที่อยู่มืดๆเหมือนกัน สี่ พวกที่เกิดแก่และตายในน้ำเช่นปลา เต่าจระเข้และอื่นๆที่อยู่ในน้ำเหมือนกัน ห้า พวกที่เกิดแก่และตายในของโสโครก เช่นจำพวกที่อาศัยปลาเน่าจำพวกที่อาศัยในศพเน่าจำพวกที่อาศัย ในขนมกุมารกุมารเก่าจำพวกที่อาศัยในน้ำคลำจำพวกที่อาศัยในหลุมโสโครกและอื่นๆที่อาศัยของโสโครกเหมือนกัน คนพาลผู้เห็นแก่กินด้วยความติดในรสอาหาร เขาทำกรรมลามกเอาไว้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเดรัจฉานกินของเน่าเหม็นประการต่างๆมุมมองอันควรได้จากพุทธพจน์ มนุษย์อย่างพวกเรานี้ ถึงแม้จะร่วมอาศัย ในดาวเคราะห์ดวงเดียวกันกับสัตว์ในภพอื่น ดังเช่นที่เห็นเหล่าเดรัจฉานที่วิ่งกันให้เกลื่อน บางลัทธิ ยังอุตส่าห์สร้างความเชื่อว่า พวกมันไม่มีจิตวิญญาณ หรือเป็นเพียงวัตถุ ที่เกิดมาให้มนุษย์กัดกินโดยเฉพาะ นี่ย่อมเป็นเครื่องยืนยันว่า การเห็นภพภูมิอื่นด้วยตาเปล่า ไม่ได้ช่วยให้เรารู้เรื่องภพภูมิดีขึ้นเลย แม้แต่น้อย เมื่อพระพุทธเจ้าเปรียบเดรัจฉานภูมิว่า เปรียบได้กับหลุมลึกที่เต็มไปด้วยอุจจาระ ดักอยู่บนทางกันดาร ก็หมายความว่าเส้นทางสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือกับดัก ที่น่ารังเกียจยิ่ง ถ้าตกลงไปแล้วก็ปีนป่ายกลับขึ้นมายาก ซึ่งผู้ระลึกชาติได้ต่างก็ยืนยันตรงกันว่า เมื่อพลาดไปเป็นสหายแห่งสัตว์เดรัจฉานแล้ว ก็ต้องวนเวียนเกิดตายด้วยความติดในสภาพนั้นๆ นับหมื่นชาติ กว่าที่บาปจะเลิกให้ผล ยกตนกลับไปสู่ภูมิที่สูงขึ้นได้ แต่แม้จะน่ารังเกียจปานใด ก็ยังนับว่าดีกว่าพัดตกลงไปในหลุมถ่านเพลิง ภูมิแห่งเดรัจฉานนั้น แม้น่ารังเกียจสำหรับมนุษย์ แต่อาจหอมสำหรับสัตว์ที่เหมาะ เช่น หนอนในส้วม ย่อมเห็นอุจจาระเป็นที่อยู่ที่กินอันสำราญของตน เปรียบได้กับมนุษย์ที่ชาชินกับกรรมเน่าเหม็น ย่อมเห็นว่ากรรมนั้นดี น่าทำ แมวบ้านหรือหมาบ้าน หน้าตาน่ารักน่าสงสาร ที่ถูกฟอกด้วยแชมพู เนื้อตัวสะอาดสะอ้าน ได้รับการประคบประหงมอย่างดี นั่นคือตัวอย่างความเน่าเหม็นที่ห่อหุ้มด้วยบุญเก่าแล้ว เป็นประเภทหนึ่งในล้านแล้ว ภูมิเดรัจฉานจะปรากฏอย่างแท้จริง เมื่อไม่มีมือมนุษย์ยื่นเข้าไปแทรกแซง อย่างเช่น พวกงู ได้แต่ เลือกคานไปทั้งชีวิต ส่วนนกเพนกวิน กินแม้กระทั่งขี้ของตัวเอง พวกค้างคาวถูกบังคับให้เกลียดแสงสว่าง คงไม่มีใครคัดค้านว่าสภาพชีวิตของเดรัจฉานทั้งหลาย น่าอนาถยิ่งกว่ามนุษย์ ผู้สิ้นไร้ไม้ตอกที่สุดในโลกเป็นแน่ กรรมอันควรแก่สภาพเน่าเหม็น กรรมเน่าเหม็นย่อมเหมาะแก่สภาพเน่าเหม็น เมื่อศีลห้าด่างพร้อยหรือขาดทะลุเป็นประจำ ก็มีผลให้จิตใจตกต่ำดำมืด พร้อมจะไปเป็นเพื่อนสัตว์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ยกตัวอย่างเป็นข้อๆได้คือ หนึ่ง ทำร้ายร่างกายคนหรือสัตว์ เช่น ทุบตีลูก เอาความสะใจตามอารมณ์โกรธ ไม่ใช่ด้วยความเมตตาคิดกำราบ ชอบเตะหมาเล่นด้วยความเห็นเป็นของสนุก ชอบตกปลามากิน หรือฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเพื่อความบันเทิง ถ้ากรรมจะผลิตผล ก็ต้องไปสู่ความเป็นเช่นนั้น เพื่อเป็นฝ่ายถูกกระทำเข้าให้บ้าง สอง ฉ้อโกงทรัพย์สินของคนอื่น เช่น มีรายได้เพื่อการอยู่กินที่ดีขึ้น ด้วยวิธียักยอกทรัพย์บริษัท หรือเอาของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ยกให้เป็นนิสัย สาม ประพฤติสัมสอน เช่น เห็นการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องเลือกหน้าก็ได้ จะลักกินขโมยกิน ด้วยการลอบขึ้นบ้านใคร ขณะผัวเผลอหรือเมียเผลอบ้างก็ได้ สี่ พูดให้เกิดความเสียหาย เช่น นินทาว่าร้าย ยุแยงตะแคงรั่วด้วยเจตนา ให้คนแตกคอกัน ด้วยฝีมือตน หรือขอทานด้วยวิธีโกหกว่า ไม่มีสตางค์กินข้าว อยากใช้ความสงสารของคนอื่น เป็นเครื่องมือหลอกเอาสตางค์เขา ห้า เสพเครื่องเมาถึงขั้นสติพร่าเลือน เช่น กินเหล้าจนสมองทึบ คิดอ่านอะไรไม่ค่อยออก โกรธง่ายหายช้า แม้น้ำหนักอาการปล่อยใจตามแรงจูงของกิเลสจะเบากว่าที่กล่าวมา แต่ถ้าสั่งสมให้มาก จนเกิดกลิ่นเน่าเหม็นทางวิญญาณฟุ้งกระจาย คือใครเห็น ใครอยู่ใกล้ แล้วรู้สึกถึงความหม่นมืด น่ารังเกียจ ชวนให้อยากหลีกห่าง แบบนี้ก็พร้อมจะดิ่งเข้าท้องสัตว์ในทันทีที่ตายเช่นกัน การไปสู่ความเป็นสัตว์นั้น มีความหลากหลาย เพราะโดยหลักแม้ภพของสัตว์เดรัจฉานจะเหมาะกับคนที่อยู่กิน ด้วยกรรมอันเน่าเหม็น ลามก แต่ก็ยังมีจำพวกของสัตว์ชั้นสูง แยกย่อยมากมาย บางคนอุตส่าห์ทำดีทั้งชีวิต แต่มาพลาดในขณะใกล้ตาย เช่น ตายอย่างมีห่วง ตายอย่างขาดสติ ตายอย่างเหม่อลอย พร่ำเพ้อ ตายอย่างเศร้าหมอง ขาดที่ยึดเหนี่ยว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าจิตเศร้าหมองก่อนตาย อบายเป็นที่หวังได้ อย่างไรก็ตาม เหล่าคนดีที่พลาดไปเป็นสัตว์นี้ บุญเก่ามักส่งไปอยู่ในอัตภาพที่น่ารัก น่าเอ็นดู คนเห็นแล้วอยากเลี้ยง อยากประคบประหงม ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีแสดงตัวของกรรม ที่ยื่นมือเข้าอุปถัมภ์ไม่ให้ตกระกรรมลำบากจนเกินไป และชาติแรกๆที่ไปเกิดเป็นสัตว์ ก็มักมีความรู้สึกนึกคิดใกล้เคียงมนุษย์ สามารถสื่อสารกับมนุษย์เข้าใจได้ง่าย ฟังภาษาคนหลายๆคำออก แม้แต่พระ ถ้าครองจีวรแล้วขี้เกียจ ไม่ทำตามกติกาที่ให้คำตกลงไว้กับพระพุทธเจ้าในวันบวชคือ ไม่เพียรพยาไม่เพียรพยายามปฏิบัติ เพื่อทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง สักแต่บริโภคข้าว ขนม และน้ำที่ชาวบ้านจัดมาถวายไปวันๆ ด้วยอาการเกียจคร้าน ก็อาจจะต้องไปเป็นวัว ชดใช้ข้าวน้ำของชาวบ้านได้ ทั้งที่ไม่เคยทำผิดวินัยร้ายแรงใดๆเลย นิมิตบอกลางร้าย การไปสู่ความเป็นสัตว์ คือการไปอยู่ในสภาพชวนสังเวช น่าอเนจอนาถ กรรมนิมิตที่ปรากฏในห้วงมโนทวารก่อนตาย จึงมักจะเป็นความคิด คำพูด หรือการกระทำใดๆ อันน่าอดสู ชวนให้ทุเรศตนเอง หากไม่ใช่นิมิต การทำกรรมอันน่าเศร้าหมอง ก็อาจเป็นคตินิมิตของสัตว์ที่ตนจะต้องไปเป็น เช่น ตนจะไปเป็นลิง อาจเห็นแมกไม้ในราวป่า กับได้ยินเสียงร้อง เจี๊ยกเจี๊ยกเป็นต้น สิ่งที่เห็นในห้วงมโนทวารก่อนตาย มักเตือนให้ระลึกเป็นภาพรวมว่าชีวิตที่ผ่านมานี้เป็นคนเช่นไร เหมาะกับเผ่าพันธุ์สัตว์แบบไหน เช่น คนดุร้ายแต่มีความสง่างาม น่าเกรงขาม เหมาะกับสภาพแบบเสือหรือราชสีห์ คนอันธพาลที่มุ่งร้ายกับคนอื่นก่อนได้ โดยไม่ต้องมีเหตุผล เหมาะกับสภาพแบบตัวต่อ คนหน้าไหว้หลังหลอกที่เต็มไปด้วยความคึกคะนอง เหมาะกับสภาพแบบลิง คนรักเดียวใจเดียว แต่เศร้าหมองอาลัยไม่เลิก เหมาะกับสภาพแบบนก เป็นต้น สภาพแวดล้อมของสัตว์เดรัจฉาน ความจริงคุณเห็นตัวอย่างของมนุษย์ที่เลื่อนภูมิลงไปเป็นเดรัจฉานบ่อยๆ เช่น สบตากับสุนัขบางตัว แล้วเกิดความรู้สึกเหมือนมันพยายามสื่อสารกับคุณ เหมือนมันอยากพูดอะไร แต่ก็พูดไม่ได้ ได้แต่เห่า พวกนี้เป็นตัวอย่างของการเพิ่งมาจากความเป็นคน บางตัวเกิดใกล้ถิ่นฐานเดิมของตน เลยยิ่งจำได้ชัด มันจึงรู้สึกขึ้นมาเป็นวูบวูบว่าเราเคยเป็นคน ซึ่งหมายถึงรู้เรื่องรู้ราวได้อย่างคน และอย่างที่คุณเห็นจนคุ้น สัตว์มีอยู่มากมาย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ สื่อสารกับมนุษย์ได้บ้าง สื่อสารกับมนุษย์ไม่ได้เลยบ้าง อาศัยเป็นที่เป็นทางบ้าง จรจัดอยู่ตามถนนบ้าง เป็นสัตว์สามัญที่มนุษย์เลี้ยงกันทั่วบ้าง เป็นสัตว์ไม่สามัญที่มีมนุษย์เพียงบางคนเลี้ยงไว้บ้าง แต่ความจริงก็คือ ไม่ได้มีแค่หมูหมากาไก่นกหนู และแมลงเพียงไม่กี่ชนิดที่คุณรู้จัก ทว่าโลกใบนี้ใบเดียวรองรับสิ่งมีชีวิตไว้ถึงประมาณสิบล้านสายพันธุ์ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ โลกนี้ยินดีต้อนรับผู้ก่อกรรมสิบล้านประเภท เหนือขึ้นไปบนฟ้ายังมีสัตว์ปีก ลึกลงไปในดินยังมีสัตว์ใต้พิภพ เบื้องล่างลงไปในมหาสมุทรยังมีสัตว์น้ำลึก ซึ่งเหล่านั้นเราอาจไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของพวกมันเลยจนตาย พวกเราได้แต่เชื่อโดยอาศัยประสบการณ์ส่วนตัวว่า อุณหภูมิประมาณนี้ แสงสว่างประมาณนี้ น้ำดินประมาณนี้ จึงมีชีวิตอย่างมนุษย์เรา และหมูหมากาไก่อาศัยอยู่ได้ นี่แหละสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการมีชีวิต หากเป็นสภาพแวดล้อมแบบอื่น ชีวิตก็น่าจะหมดสิทธิ์ ถือกำเนิดเกิดมาดำรงอยู่เป็นแน่ นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อกันว่าที่ระดับมหาสมุทรลึกตั้งแต่ หกพัน เมตรเป็นต้นไป ไม่อาจเป็นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เนื่องจากแสงอาทิตย์อันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตไม่อาจส่องเข้าไปถึงคือแค่ สองร้อย เมตร ก็มืดสนิทแล้วแถมใต้น้ำลึกขนาดนั้นยังไม่ค่อยมีสารอาหารซึ่งจำเป็นสูงสุดสำหรับสิ่งมีชีวิตอีกต่างหาก แต่ทว่าความปักใจเชื่อเช่นนั้นถูกทำลายลงสิ้น นับแต่มีเรือดำน้ำ ไคโกะซึ่งดิ่งลงไปได้ถึงจุดที่ลึกที่สุดในโลกคือก้นบึ้งมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมีชื่อเรียกว่ามาเรียนาเทรนช์ซึ่งลึก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตรหรือราว สิบเอ็ด กิโลเมตรณจุดที่มีแรงดันมากกว่าแรงดันอากาศ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่าเจ้าตัวน้อยเช่นปูขาวขนาดเล็กหนอนทะเลกุ้งเผือกปลาจิ๋วตลอดจนสัตว์แปลกหน้าอีกมากยังอุตส่าห์ดำรงชีวิตอยู่กันได้อย่างสบายๆราวกับเย้ยนักวิทยาศาสตร์ว่าถ้าพอใจจะอยู่สักอย่างยิ่งกว่านี้ก็ยังไหว
ยามประกายแสงทองส่อง งามเรืองผ่องนภา ประเทืองพองมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัย บาน ยามค่ำลงโพลเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาล มีแต่ความมืดมน อับจนดวงไม้ น เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพาใจให้ชื่น ชื่นเชย